ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการบรรยายพิเศษเรื่องการเจริญวิปัสสนาเป็นยาแก้ไขปัญหาชีวิต และแก้ไขปัญหาสังคมได้จริง โดยพระครูภาวนาโพธิคุณ เจ้าอาวาสวัดโพโนนทัน และอีกตำแหน่งคือท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์จังหวัดขอนแก่น นะครับ ในลำดับต่อไปก็ขอกราบนิมนต์ท่านนะครับได้ขึ้นบรรยายในลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์
ขอประทานกราบเรียน พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ และคณะพระวิปัสสนาจารย์ที่เคารพทุกรูป เบื้องต้นก็ต้องขอ ประทานอภัย นิดหนึ่งเพราะว่าหนังสือที่นิมนต์ให้มา บรรยายนั้นเนี่ยกำหนดเอาไว้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เนื่องจากก่อนที่จะเดินทางมาก็ได้โทรศัพท์ประสานงานมา อย่าง ผู้ที่ดูแลท่านบอกว่ามาเช้าวันนี้ก็ทันอยู่ พอดีผมเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นครับเพิ่งลงเครื่องตอน แปดโมงห้าสิบเก้านาที แล้วก็นั่งรถแท็กซี่ มาลงเมื่อกี้ก็ได้รับ ความเมตตานุเคราะห์จากพระเดชพระคุณที่ได้ นิมนต์ให้มาร่วมกิจกรรม ในเบื้องต้น ที่ได้รับนิมนต์ก็มีความรู้สึก ไม่แน่ใจว่าจะมาพูดให้กับพระวิปัสสนาจารย์ฟังพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับวิปัสสนา จะเป็นการเอามะพร้าวมาขายสวนหรือเปล่า นะตอนแรกก็ไม่แน่ใจ แต่พอ คิดไปอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าก็สบายใจเพราะว่ามาพูดกับผู้รู้ นะเพราะอยู่ในท่ามกลางของ บรรดาเขาเรียกว่าเป็น สุดยอดของแต่ละ วัดแต่ละสำนักอยู่แล้วเป็นเจ้าสำนักเป็นพระวิปัสสนาจารย์ นะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่จะนำมาพูดในวันนี้อาจจะเป็น เรื่องที่ท่านได้มีความรู้มีความเข้าใจแล้วก็ได้ปฏิบัติเป็นปกติอยู่แล้วก็ได้ก็ถือว่าเป็นการ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในเวลาตั้งแต่ นี่ไปจนถึงน่าจะ สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งเป็นเวลาพักฉันภัตตาหารเพล เบื้องต้นขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับชื่อเรื่องนิดหนึ่งเพราะว่าหัวข้อที่กำหนดเอาไว้ ให้มาบรรยายหรือมาพูดนั้นก็คือการเจริญวิปัสสนา เพื่อแก้ไขปัญหา ชีวิต และสังคมได้จริง หรือเรียกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นเนี่ย แก้ไขปัญหาชีวิตและสังคมได้จริง ก็มาดูเขาเรียกว่า keyword คือภาษา คำว่าการเจริญวิปัสสนานั้นเนี่ย ก็คิดว่าทุกรูปก็คงจะ เข้าใจเนาะเรื่องของการเจริญวิปัสสนาก็คือการ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกายในจิตในปัจจุบันขณะซึ่ง เราก็ได้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่แล้วก็มีประสบการณ์กันอยู่แล้ว แล้วก็คำว่าแก้ปัญหาชีวิตตรงนี้คือสิ่งที่จะต้องไป ทำความเข้าใจกันก่อนนะคำว่าแก้ปัญหาแล้วก็ชีวิตแล้วก็สังคม แล้วก็ได้จริงนะอันนี้ก็คือก็เขาเรียกว่า classify ก็คือ แบ่งคำเพื่อจะได้ทำความเข้าใจ ก็คงจะไปให้ความหมายที่คำว่า ชีวิตแล้วก็ สังคมแล้วก็วิปัสสนาแล้วก็แก้ปัญหา เพราะในหัวข้อบอกว่าวิปัสสนาเนี่ยเป็นยามีมีคำหนึ่งว่าวิปัสสนาเป็นยา เป็นยาแก้ปัญหาชีวิต และสังคมได้จริง เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมียามันก็ต้องมีโรคเนาะ เพราะว่ายาโดยปกติแล้วก็ต้อง สร้างขึ้นมาผลิตขึ้นมาเพื่อรักษาโรคเพื่อบำบัดโรค เพื่อแก้ไขโรคเขาเรียกว่าบำรุงรักษาและป้องกัน นะอันนี้คือลักษณะของยา ยาบำรุงก็มีบางคนไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอกแต่ว่าอยากจะบำรุง สุขภาพกายสุขภาพ ของอวัยวะบางส่วนที่มันอาจจะ คิดว่ามันอาจจะหย่อนสมรรถภาพ ก็ต้องมีการไปบำรุงกันอันนี้ก็เรียกว่ายาก็คือสิ่งที่ จะต้องนำไปสู่การแก้ไขหรือการรักษาเพราะฉะนั้น ในความหมายคำว่าวิปัสสนาก็คือธรรมะนั่นแหละ นะวิปัสสนาเป็นยาก็คือธรรมโอสถหรือวิปัสสนาโอสถ นะอันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็คือการแก้ปัญหา ถามว่าแก้ปัญหาอะไรแก้ปัญหาชีวิตกับสังคม ก็แสดงว่าชีวิตและสังคมมันมีปัญหา และทีนี้คำว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยมันมันมีคำที่จะ ใช้เขาเรียกว่าเป็นไวยพจน์ใช้แทนกัน กันได้หลายอย่างเพราะคำว่าแก้ปัญหาก็คือการรักษาเห็นไหมการรักษาการบำบัดการกำจัดหรือการนำออกไปอะไรต่างๆที่มันไม่ดีก็นำมันออกไปเพราะฉะนั้น ถ้าจะพูดในมิติทางพุทธศาสนาการแก้ปัญหาก็คือการ การดับทุกข์ดับโรคเนาะ การดับทุกข์ดับโรคเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็คือการนำปัญหานั้นออกไป และทีนี้คำว่าปัญหาก็มีอีกคำหนึ่ง นะปัญหาก็ก็คือสิ่งที่มันคับข้องสิ่งที่มันเบียดเบียนสิ่งที่มันทิ่มแทงสิ่งที่มันเป็นอุปสรรค กีดกั้นและขัดขวางทำให้เราไม่สามารถเจริญก้าวหน้าได้เช่นเราบอกว่านิวรธรรมนี่เป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรค ของการเจริญกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติของการเจริญสมถะคือการทำจิตให้สงบ นะแต่บางทีไอ้ นิวรธรรมที่เรามองเป็นปัญหาที่บางทีมันก็เราเอาเอาเอาปัญหามาเป็นตัวสร้างปัญญาได้ เช่นในการเจริญวิปัสสนาใช่ไหมครับเราก็เอานิวรธรรมนั่นแหละมาเป็นฐานในการสร้างปัญญาเขาเรียกเอาวิกฤตมาเป็นโอกาส นะเอาปัญหามาสร้างปัญญา นะเอาปัญหามาสร้างปัญญาเพราะฉะนั้นคำว่าแก้ไขปัญหาตัวนี้ก็คือการดับทุกข์ การดับโรคหรือการ กำจัดสิ่งที่มันกีดกั้นขัดขวางทำให้การดำเนินชีวิตหรือการ ใช้ชีวิตในสังคมไม่ประสบผลสำเร็จหรือไม่สามารถจะบรรลุเป้าหมายของชีวิตและสังคมได้ เพราะฉะนั้นคำว่าวิปัสสนาเป็นยาก็คือธรรมโอสถ แก้ไขตัวนี้ก็คือการดับทุกข์ดับโรค นะดับทุกข์ดับโรคเพราะคำว่าปัญหาเนี่ยก็คืออย่างที่กล่าวเมื่อกี้ก็คือสิ่งที่เสียดแทงสิ่งที่บีบคั้นสิ่งที่ กีดกั้นสิ่งที่ขัดขวางสิ่งที่เป็นโรคก็ได้เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือโรค ถ้าจะบอกพูดในมิติของพุทธศาสนาเราก็คือทุกข์ นะก็คือทุกข์ และทีนี้ชีวิตกับสังคม นะชีวิตกับสังคมก็ชีวิตก็เป็นเป็นเป็นหน่วยย่อยของสังคม นะอย่างพวกเราทุกคนที่นี้ก็มีชีวิตเป็นปัจเจกภาพก็เรียกเป็นเป็นเป็นส่วน เป็นส่วนย่อยแต่ว่าเมื่อส่วนส่วนย่อยทั้งหลายทั้งปวงมาอยู่รวมกันก็กลายเป็นสังคม อันนี้ก็เรียกว่าชีวิตและสังคม แล้วก็ตัวสุดท้ายที่บอกว่าได้จริงตรงนี้เป็นลักษณะของการยืนยัน ยืนยัน confirm ว่า วิปัสสนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาชีวิตและสังคมได้จริงหรือจะพูดบอกว่าดับทุกข์ได้จริงก็ได้ ซึ่งซึ่งคำว่าได้จริงอย่างที่กล่าวเมื่อกี้เป็นลักษณะของการยืนยันแน่นอนไม่เป็นเท็จ นะยืนยันแน่นอนไม่เป็นเท็จดังนั้นจากหัวข้อที่บอกว่า วิปัสสนาเป็นยา แก้ปัญหาชีวิตและสังคมได้จริงก็จะพูดในมิติของของภาษาวัดใหม่เขาเรียกว่าวิปัสสนาเนี่ย เป็นยาที่ดับทุกข์ได้ นะดับทุกข์ได้และนี่คำว่าดับทุกข์ตรงนี้ก็คือรวมทั้ง ทุกข์ที่เป็นเรื่องของบุคคลที่เรียกว่าชีวิตแล้วก็สังคมด้วย นะอันนี้ก็คือหัวข้อเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ทำความเข้าใจ บางทีอาจจะมีคำว่าโรคบางทีอาจจะมีคำว่าปัญหาบางทีอาจจะมีคำว่าทุกข์เข้าไปเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าทั้งสามคำนี้เนี่ยคือสิ่งที่เป็นไวยพจน์ของกันและกัน เนาะก็คือคำว่าโรคก็ดีเพราะว่าเมื่อมียามันก็ต้องมีโรค ไหมครับเมื่อมียาก็ต้องมีโรค และคำว่าโรคอย่างที่กล่าวเมื่อกี้ก็คือปัญหาก็คือทุกข์ก็คือสิ่งที่บีบคั้นสิ่งที่ทำให้เราไม่ ประสบความสำเร็จความก้าวหน้าหรือความ เจริญอะไรกันแล้วแต่อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า keyword การทำความเข้าใจจึงบอกว่าวิปัสสนานั้นเป็นยา แก้ปัญหาชีวิตและสังคมได้จริง และทีนี้สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คงจะพูดสักสองประเด็นนะ ส่วนประเด็นหลักๆก็จะให้ท่านไปช่วยกัน อ่าก็เรียกว่าเติมเต็มแล้วก็ไป ขยายความเพราะว่าบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ท่านเข้าใจมาค่อนข้างดีอยู่แล้วอย่างที่ได้กล่าวเมื่อกี้แต่ว่าประโยชน์หรืออานิสงส์ของการฟังเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแม้จะเป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่อะไรก็ตาม พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสถึงอานิสงส์ของการฟังไว้ว่าหนึ่งได้เรียนรู้เรื่องใหม่ สองได้วิจัยเรื่องเก่าสามบรรเทาข้อกังขา สี่พัฒนาความคิดห้าจิตแจ่มใสใจเยือกเย็นนะเพราะฉะนั้นฟังไปก็ขอให้ทำ จิตแจ่มใสใจเยือกเย็นเอาไว้นะแม้จะเป็นเรื่องที่รู้แล้วหรืออาจจะเข้าใจแล้วก็ตามก็ถือว่าเป็นการมาทบทวนนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็มีอยู่สองประเด็นหลักก็คือคำว่าชีวิตกับคำว่าสังคม นะฮะ คำว่าชีวิตกับคำว่าสังคมส่วนคำว่าวิปัสสนานั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องไป ไปจำแนกว่าคืออะไรปฏิบัติอย่างไรเป้าหมายอย่างไรอันนี้คิดว่าท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าใจอยู่แล้วแล้วทีนี้พอพูดถึงคำว่าชีวิตเนี่ยหลายๆคนก็จะอยากจะทะลุแล้วบอกว่า ชีวิตนี่ก็คือ ธาตุสี่ขันธ์ห้าชีวิตก็คือนามรูป ชีวิตก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวได้อะไรต่างๆประมาณนั้นก็ ก็ก็ถือว่าถ้าจะพูดเพียงแค่นี้มันก็จบแล้วนะเพราะว่าชีวิตก็คือองค์ประกอบของร่างของของนามรูป สิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าสิ่งที่เรียกว่า อ่า อะไรก็เรียกว่า ความเป็นอยู่ก็ได้อันนั้นก็คือคำจำกัดความโดยความหมายทั่วไป แต่ว่าที่จะพูดนี้อาจจะพูดในทัศนะของผู้พูดเองแล้วก็อิงหลักการทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็จะพูดอยู่สามตัวก็คือชีวิตคืออะไร ชีวิตเป็นไปอย่างไรและชีวิตเราควรให้เป็นไปอย่างไร เนาะ ถ้าจะพูด อย่างที่กล่าวเมื่อกี้บอกชีวิตคือขันธ์ห้า ธาตุสี่นามรูปก็จบ เห็นไหมอันนี้คือจะพูดได้สั้นเนาะ ประการที่สองว่าชีวิตเป็นไปอย่างไรเราก็บอกว่าชีวิตก็เป็นไปตามกฎธรรมดาอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่อยู่ในอำนาจอันนี้ก็เรียกว่าชีวิตเป็นไปอย่างไร ประการสุดท้ายก็เรียกว่าชีวิตควรให้เป็นไปอย่างไรก็คือก็จะต้องเข้าถึงความจริง แล้วก็รู้ความจริงยอมรับความจริงแล้วก็สอดคล้องกับความจริงก็คือทำอย่างไรจะหลุดพ้นจากสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ หรือปัญหาที่กล่าวเมื่อกี้ นะอันนี้ก็เรียกว่าถ้าจะพูดโดยสั้นๆก็จะบอกว่าชีวิตคือขันธ์ห้าชีวิตเป็นไปอย่างไรก็เป็นไปตามกฎ อ่าเขาเรียกว่าจะเป็นกฎไตรลักษณ์ก็ได้จะเป็นกฎก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทก็ได้ แล้วทีนี้มันเป็นไปอย่างไรก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมอย่างนี้ก็ได้ก็คือจะพูดในมิติไหนก็ ไม่ผิดนะแต่ว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ว่าอาจจะมีความแตกต่างด้านของภาษาด้านของวิธีการหรือศิลปะในการนำเสนอแต่ว่าเป้าหมายนั้นจะต้องให้เข้าใจว่า แท้ที่จริงแล้วชีวิตเนี่ยควรจะเป็นไปอย่างไร อาจจะที่มาดูความหมายนิดหนึ่งนะผม ให้ความหมายคำว่าชีวิตก็คือชีวิตนี่แปลว่าความสดชื่นเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ไปแปลตามที่ว่าชีวิตแปลว่าความสดชื่น นะความสดชื่นและความสดชื่นมันก็มีอยู่สองลักษณะก็เรียกว่าสดชื่นทางกายกับสดชื่นทางจิตใจก็เรียกว่ารูปนาม อย่างเนี่ยข้างหน้ามันก็จะมีต้นไม้ที่ตั้งประดับดอกไม้นี่เรามองมาก็มีสีเขียวสีขาว นี่ก็คือแสดงถึงลักษณะของการมีชีวิตอยู่คือความสดชื่น นะความสดชื่นความเบิกบานความแจ่มใสนะและทีนี้ถ้าหากว่า ชีวิตนั้นมันเริ่มเสื่อมคุณภาพหรือชีวิตมันกำลังจะนำไปสู่ความสิ้นหรือความดับมันก็จะมีความเหี่ยวเฉาความ คล่ำคล้าความทรุดโทรมเข้ามาแทนที่ นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตก็คือความสดชื่นและความสดชื่นในลักษณะที่กล่าวเมื่อกี้ก็คือสดชื่นทั้งทางกายและก็ทาง จิตใจ และทีนี้สังคมปัจจุบันเนี่ย คนมีความสดชื่นเฉพาะทางกาย นะมีความสดชื่นเฉพาะทางกายเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีวัตถุปัจจัยสิ่งเสพบริโภคตอบสนองความต้องการทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายแต่ว่าไอ้ความสุขความสดชื่นในลักษณะนี้เนี่ย มันก็ไม่จีรังไม่ยั่งยืนมันก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็เคลื่อนไหวแล้วก็ไขว่คว้าอยู่ตลอดเวลาเมื่อกับเรา วิ่งไล่คว้าเงาก็คือวิ่งหาความสุขทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายยิ่งเราได้มากเท่าไหร่บางทีมันก็ไม่ทำให้ เกิดความสุขหรือมีมาตรฐานชีวิตทางกายเนี่ยมันดีอย่างที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นได้จาก ปัจจุบันเรามีพัฒนาการเทคโนโลยีเช่นวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าอะไรต่างๆมากมายแทนที่คนจะสุขง่ายแล้วก็ทุกข์ยากกลายกลับเป็นว่าคนทุกข์ ง่ายสุขยาก เห็นไหม การที่เรามีเทคโนโลยีมีวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยแทนที่จะทำให้คนเราเนี่ยสุขง่ายทุกข์ยาก กลับตรงกันข้ามคือทำให้เราเป็นคน สุขยากทุกข์ง่าย เพราะฉะนั้นสังคมปัจจุบันก็เลยมีความสดชื่นเฉพาะภายนอกแล้วก็เป็นความสดชื่นที่ฉาบฉวยไม่จีรังยั่งยืนเนาะอันนี้คือความสดชื่นประการที่หนึ่ง ความสดชื่นประการที่สองก็คือความสดชื่นทางจิตใจ นะเราคงจะเคยศึกษาประวัติ ของพระเถระในสมัย ก่อนที่พระเจ้าพระสงฆ์ท่านไปอยู่ในป่าฉันมื้อเดียว ฉันข้าวมื้อเดียวอยู่ในป่านุ่งเสื้อใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่ ก็เรียกเป็นผ้าบังสุกุลแต่ว่ามีอะไรก็เรียกว่ามีใบหน้าที่สดใสมีร่างกายที่เปล่งปลั่ง ก็เรียกว่ามันมันสัมผัสรังสีแห่งความสุขได้ทั้งภายในและภายนอกทั้งทั้งที่ท่านเหล่านั้นหรือในยุคนั้นสมัยนั้นไม่ได้มีสิ่งที่เรียกเครื่องอำนวยความสะดวกภายนอกมากมายเหมือนในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นความสดชื่นก็คือภาวะที่ที่ ที่เป็นสุขหรือสภาวะที่บ่งบอกว่าชีวิตนั้นยังอยู่ และทีนี้เมื่อกี้บอกว่า วิปัสสนาเป็นยาแก้ปัญหาชีวิตก็แสดงว่าชีวิตนี่มันมีปัญหาและปัญหาในที่นี้ที่กล่าวเมื่อกี้ก็คือว่าปัญหาคือทุกข์ ปัญหาคือสิ่งที่บีบคั้นปัญหาคือสิ่งที่เสียดแทง ปัญหาคือสิ่งที่ ทำให้ ร่างกายจิตใจนั้นเนี่ยมันไม่สดชื่น พอมาพูดถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยในพุทธศาสนามีกล่าวไว้อย่างที่กล่าวเมื่อกี้คำว่าคำว่าปัญหาก็คือทุกข์หรือโรคก็ได้เมื่อวิปัสสนาเป็นยาไอ้ปัญหาหรือทุกข์มันก็น่าจะเป็นโรคเนาะมันน่าจะเป็นโรคเพราะฉะนั้นพอพูดพอพูดถึงโรคปั๊บเนี่ยพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านแบ่งโรคเอาไว้เป็นสองประเภทก็เรียกว่าโรคทางกายกับโรคทางใจ เห็นไหม โรคทางกายกับโรคทางใจแล้วพระองค์พระองค์ยังคงยัง ยังทรงเคยตรัสเอาไว้บอกว่าคนที่ไม่เป็นโรคทางกายนั้นพอหาได้ หนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีบางคนไม่เคยกินยาไม่เคยไปหาหมอเข้าโรงพยาบาล พอหาได้ แต่คนที่ไม่เป็นโรคทางจิตใจเลยเนี่ย หาได้ยาก คำว่าหาได้ยากในที่นี้ไม่ใช่ไม่มีนะหาได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุถุชนคนทั่วไป ล้วนแล้วแต่ มีปัญหาหรือเจ็บป่วย ทางจิตใจ เห็นไหมเมื่อมันมีปัญหามีการเจ็บป่วยนั้นเป็นผลที่แสดงออกก็คือทุกข์มันก็ต้องมีเหตุของทุกข์เนาะ เมื่อมีความเมื่อเมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องมีเชื้อโรคเพราะฉะนั้นเมื่อมีทุกข์ก็ต้องมีเหตุของทุกข์เพราะฉะนั้นเหตุของทุกข์ก็จะมีทั้งเหตุทางกายแล้วก็เหตุทางจิตใจ อันนี้ก็คือที่พุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้บอกว่าโรคมีอยู่สองประเภทคือโรคทางกายกับโรคทางใจ พอดีท่านเจ้าคุณพุทธทาส ที่เรารู้จักกันดีท่านบอกว่าโรคจริงๆเนี่ยมันมีอยู่สามประเภท ท่านบอกว่าโรคทางกาย โรคทางจิตและก็โรคทางวิญญาณ ท่านบอกว่าอย่างนั้น คนเมื่อเจ็บป่วยทางกายก็ไปหาหมอมีโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลที่อยู่ในเขต บ้านเมืองของเราอำเภอที่อยู่แม้แต่ในกรุงเทพก็เยอะแยะมากมายทั้ง ของรัฐบาลและเอกชนเยอะแยะในโรงพยาบาลที่รักษาโรคทางกาย มีอยู่มากมาย นะมีอยู่มากมายประการที่สองก็คือโรคทางจิต มันก็มีโรงพยาบาลอีกนั่นแหละถ้าบอกว่าถ้ามีปัญหาทางจิตแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าโรงพยาบาลซะก่อนก็คือโรงพยาบาลจิตเวชใช่ไหม อย่างพวกเราเวลาที่จะสอนกรรมฐานหรือคนที่จะมาปฏิบัติธรรมจะต้องไม่มีเขาเรียกว่าประวัติการเจ็บป่วยทางจิตมาก่อน อย่างนี้เป็นต้นถ้ามีปัญหาทางจิตใจมีเป็นประเภทก็เรียกว่าโรคจิตจิตเภทหรือจิตเวชเนี่ยก็จะต้องไปบำบัดให้ดีซะก่อนให้หายซะก่อนจึงจะมาเจริญพระกรรมฐานได้อันนี้ที่เรียกว่าโรคทางจิต แนวโรคทางจิตแล้วมันมีตัวที่สามที่ท่านเจ้าคุณพุทธทาสท่านกล่าวไว้ก็คือโรคทางวิญญาณ เห็นไหม โรคทางวิญญาณไอ้โรคทางวิญญาณเนี่ยก็คือโรคที่เกิดขึ้นจาก เขาเรียกว่าสมุฏฐานก็คือเชื้อโรคสิ่งนั้นก็ได้แก่พื้นฐานก็คือโลภโกรธหลงอะเนาะ โลภโกรธหลงก็คือพื้นฐานของอกุศลหรือความทุกข์ทางกายทางสังคม ถ้าพูดในมิติของนักปฏิบัติธรรมก็ได้แก่สิ่งที่เรียกว่าอนุสัย นะอนุสัยหรือสังโยชน์สิ่งที่ร้อยรัดสิ่งที่ผูกมัดสิ่งที่ตรึงสิ่งที่